แบรนด์ใดที่ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มต่างๆ ในเรื่องของ ของ Data Insight ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะสามารถพัฒนาธุรกิจของตัวเองเนี่ยได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแบบเป็นทวีคูณหรือสร้างความแตกต่างกับคู่แข่งคือนำหน้าไปได้หลายก้าวมาก
เราพูดถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์ก่อนเลย แล้วก็สร้างยอดขายและการประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ามองข้ามการสร้างแบรนด์ด้วยเว็บเพจเป็นช่องทางออนไลน์ฟรีของเรา อันเนี้ยไม่มีไม่ได้ควร อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง แล้วก็อย่ารู้สึกใจฝ่อว่าแบบคู่แข่งในหน้าน้ำเดียวกันมันเยอะ จริงๆอ่ะเราแค่อาจจะยังมองไม่เห็นกลุ่มลูกค้าฐานใหม่เท่านั้นเอง
เราอาจเราอาจจะไม่ได้เจอยอดขายตรงๆที่จะซื้อเราวันนี้นะครับ แต่เราจะเจอยอดอ่ายอดขายที่มันอาจจะรอเราอยู่ในอนาคตจาก Business Matching ผมว่าตรงนี้สำคัญ
การบริโภคในประเทศยังคงอยู่นะครับ อาจจะลดลงบ้างแต่ไม่ถึงกับถดถอยนะครับ อาจจะไม่ถึงกับไม่มีการบริโภคเลยเป็นไปไม่ได้ที่ตลาดนี้เป็นตลาดมีศักยภาพครับ
คนแคนาดาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูล แล้วก็เวลาเขาถามอะไรไปหรือมีอีเมลไปก็ขอให้ตอบ แล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดไม่งั้นเขาก็จะมองเออถ้าเขาไม่ได้ข้อมูลเพียงพอตามที่เขาพอใจเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้นำเข้าจากเราได้นะมันก็เป็นการเสียโอกาสไปทั้งที่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้โดยง่ายเลย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงกฎระเบียบในการนำเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอาหารสินค้า cosmetic หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆกฎระเบียบเขาไม่ได้ยากเลย
ที่ผมบอกว่าอุตสาหกรรมเขายังไม่ค่อยพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าแรงเขายังถูกอยู่ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากๆ เช่นพวกสิ่งทออะไรต่างๆ ก็ถือว่ามีโอกาสในการทำตลาดที่นี่นะครับ
เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความต้องการแรงงานฝีมือด้านอาหารไทยในอิตาลีนะคะ ซึ่งทางสคตมิลานเองเราก็มองว่าร้านอาหารไทยเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เพิ่มอัตราการจ้างงาน แล้วก็จะช่วยส่งเสริมธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง
เชื่อมั่นนะคะ หาตัวเองให้เจอ แล้วก็เชื่อมั่นในไอเดียนะคะ แล้วก็ทำเต็มที่อย่าลืมเรื่องการสื่อสารนะคะ ทุกอย่างถ้าจะฝากคำคำเดียวก็ฝากเรื่องคำว่าสื่อสาร และทำให้เขาเข้าใจเรานะคะ